โอเคสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในรายการนินนินแค่ในจาแมวซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันในมิดเกม เอ่ออะไรวะ Enderman ปะทะ Slenderman ฮะเป็นไปดูกันเลย คือที่ไม่เห็นตัวลายน้ำของผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรตัวอัดคลิปนะผมซ่อนเอาไว้ข้างบนนะอ่า ก็ตอนนี้ที่ไม่เห็นตัวละครผมมันล่องหนอยู่นะฮะ จะเริ่มแล้ว อุ้ยแปดต่อสองเลย เนี่ยของผมไม่รู้เป็นอะไรตัวละครแม่งล่องหนเว้ยนะฮะ ตีกันได้ไหมเนี่ย หน้าของผมมันบั๊กอะไรไม่รู้มองไม่เห็นตัวละครนะ ฆ่าตัวตายดิ นี่ใช้เงินสามร้อยในการซื้อของนะครับ ผมจะซื้อเป็น Ender Pearl ก็มองไม่เห็นอยู่ดีนะ อืม ไม่รู้เป็นบั๊กอะไร คลิปนี้สั้นหน่อยนะฮะ ถ้าชนะก็คือจบเลย เดี๋ยวผมจะลองแก้บั๊กดูนะ ได้ตังค์ครบยัง โอ้ ฝั่งนั้นไม่เหลือสักคนแล้วนะฮะ ฝั่ง Slenderman ก็ชนะยาวๆครับ ตาย โอเคแล้วน่าจะชนะกันแล้วนะฮะ คลิปนี้สั้นหน่อยนะฮะ ขออภัย เย้ชนะได้เร็วมากเลย ปั๊มตังค์ฟรีๆฮะ ชนะไวมาก ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะลองหามินิเกมอื่นดูวันนี้เดี๋ยวจะลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย ก่อนอื่นลืม ลืมบอกนะครับอย่างหนึ่ง ใครที่สนใจอยากเข้าแคนเนเนแคทของผมนะครับก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นเนเนแคทสามนะฮะ เนเนแคทแล้วก็ ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับเนเนแคท แล้วก็มีเลขสามอยู่ข้างหลังเลยนะครับ แล้วผมก็จะไอ้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะดูก่อนนะฮะว่าตรงทุกอย่างเลยไหม แล้วก็ ผมไม่รับแบบคนแบบ อะไรวะ คือง่ายๆคือบริจาคทุกวันนะนะ นะฮะ อย่างนี้ฮะ นี่นะครับต้องบริจาคทุกวันมันจะเช็คทุกวันเลยนะครับ ถ้าแคร์เลเวลสองขึ้นไปพวกคุณไม่ต้องบริจาคก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปละก่อนไปก่อนนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนชื่อนะครับ กดตรงนี้ครับแล้วกดที่โปรไฟล์ของเรา ไม่ใช่กดตรงฟันเฟืองข้างบน แล้วกดตรงชื่อเล่น เพื่อเปลี่ยนนะฮะใช้ห้าสิบเพชรโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายแฮ่ โอเคสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในรายการเน้นๆแค่ในจำแมวซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันในมินิเกม เอ่ออะไรวะ Enderman ปะทะ Slenderman ฮะไปไปดูกันเลย คือที่ไม่เห็นตัวลายน้ำของผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรตัวอัดคลิปนะฮะผมซ่อนเอาไว้ข้างบนนะอ่า ก็ตอนนี้ที่ไม่เห็นตัวละครผมมันล่องหนอยู่นะฮะ จะเริ่มแล้ว วิแปดต่อสองเลย เนี่ยของผมไม่รู้เป็นอะไรตัวละครแม่งล่องหนเว้ยนะฮะ ตีกันได้ไหมเนี่ย หน้าของผมมันบั๊กอะไรไม่รู้มองไม่เห็นตัวละครนะ ฆ่าตัวตายดิ นี่ใช้เงินสามร้อยในการซื้อของนะครับ ผมจะซื้อเป็น Ender Pearl ก็มองไม่เห็นอยู่ดีนะ อืม ไม่รู้เป็นบั๊กอะไร คลิปนี้สั้นหน่อยนะฮะ ถ้าชนะก็คือจบเลย เดี๋ยวผมจะลองแก้บั๊กดูนะ ได้ตังค์ครบยัง โอ้ ฝั่งนั้นไม่เหลือสักคนแล้วนะฮะ ฝั่ง Slender Man ก็ชนะยาวๆครับ ตาย โอเคแล้วน่าจะชนะกันแล้วนะฮะ คลิปนี้สั้นหน่อยนะฮะ ขออภัย เย้ ชนะได้เร็วมากเลย ปั๊มตังค์ฟรีๆฮะ ชนะไวมาก ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะลองหามินิเกมอื่นดูวันนี้เดี๋ยวจะลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย ก่อนอื่นลืม ลืมบอกนะครับอย่างหนึ่ง ใครที่สนใจอยากเข้าแคนเนเนแคทของผมนะครับก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นเนเนแคทสามนะฮะ เนเนแคทแล้วก็ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับเนเนแคท แล้วก็มีเลขสามอยู่ข้างหลังเลยนะครับ แล้วผมก็จะไอ้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะดูก่อนนะฮะว่าตรงทุกอย่างเลยไหม แล้วก็ ผมไม่รับแบบคนแบบ อะไรวะ คือง่ายๆคือบริจาคทุกวันนะนะ นะฮะ อย่างนี้ฮะ นี่นะครับต้องบริจาคทุกวันมันจะเช็คทุกวันเลยนะครับ ถ้าแคร์เลเวลสองขึ้นไปพวกคุณไม่ต้องบริจาคก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปละก่อนไปก่อนนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนชื่อนะครับ กดตรงนี้ครับแล้วกดที่โปรไฟล์ของเรา ไม่ใช่กดตรงฟันเฟืองข้างบน แล้วกดตรงชื่อเล่น เพื่อเปลี่ยนนะฮะใช้ห้าสิบเพชรโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายแฮ่